ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกตกใจข่าวเชนธนาเผยเรื่องสัญญาและค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่ได้รับใบเฟิร์น พิมพ์ชนกนางเอกสาวที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าของแบรนด์อดีตนักร้องหนุ่มเชนธนา ซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาถาโถมเข้ามาอย่างหนัก ล่าสุดใบเฟิร์น พิมพ์ชนกก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชน เมื่อถูกถามว่าตนเองได้รับผลกระทบจากเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ซึ่งนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเผยว่าไม่กระทบค่ะ แต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานก็ตกใจค่ะ เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะ และไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีปัญหาอะไรมากมายขนาดนี้ เพราะส่วนตัวเฟิร์นหมดสัญญากับแบรนด์ไปเป็นปีๆแล้วค่ะ แต่ที่เคยร่วมงานกับพี่เชนก็ถ่ายแบบทำงานกัน ไม่เคยมีปัญหาเลย พี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆ ส่วนค่าตัวก็ได้รับครบเรียบร้อยค่ะตามสัญญาทุกอย่างเลย ตอนที่ทำงานกันก็ไม่เคยมีปัญหา หนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวาน แต่ปกติเวลารับงานเราก็จะสกรีนเต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้ว ก่อนรับเราก็จะพยายามทำเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้ค่ะก็ไม่ได้กังวลว่าจะมีผลพวงอะไร เพราะของเฟิร์นหมดไปเป็นปีๆแล้ว ส่วนเรื่องผู้เสียหายที่มีออกมาอันนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆค่ะ เพราะพอเราหมดสัญญามาเป็นปีก็ไม่ได้ติดต่ออะไรอีกเลย ก็เลยไม่ได้รู้รายละเอียดหรือความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ที่เคยร่วมงานกับเชนธนา เธอก็ได้ตอบข้อสงสัยของสื่อมวลชน เกี่ยวกับว่าเธอมีผลพวงอะไรกระทบกับเธอหรือเปล่า ซึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ได้ตอบแล้วนะคะ ว่าเธอนั้นไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด เพราะว่าเธอนั้นหมดสัญญาไปเป็นปีๆแล้วกับเชนธนานะคะ ค่ะถึงอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราคงต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะ